กรรมฐานและวิปัสนาและอันที่สามเอาปัญญาเห็นแจ้งนำชีวิตแล้วพวกนี้จะฝืนดวงและถ้าเมื่อใดถ้าท่านใช้ปัญญาที่มันเข้มข้นเห็นแจ้งยิ่งขึ้นเนี่ยดูจนกระทั่งว่าความขัดใจที่เขาเรียกว่าเขาสมมติเรียกว่าปฏิฆาเนี่ยมันน้อยไปเดี๋ยวนี้เราถ้าจะไม่ขัดใจแนละ้วกามราคะมันก็เบาบา,บางลงไป ท่านฝืนดวงได้ดียิ่งขึ้นนี่คือพระสกิทาคามีแต่ถ้ามาอะไรทั้งห้าตัวเนี่ยสกกายาทิธีหมดไปวิจิกิจฉาหมดไปศิลปตประมานหมดไปปฏิฆาหมดไปกามลาคาหมดไปนะครับพวกนี้ไม่ต้องมาเวียนตายเวียนเกิดที่นี่แล้วฮะนี่คืออนาคามีเนี่ย นะพวกนี้ถ้าตายทิ้งจากมนุษย์แล้วไปเกิดเป็นพรหมสุดทาวาสนะครับหมอดูทายผิดแล้วครับและสุดท้ายถ้าเราไม่ปรารถนาที่จะไปเกิดเป็นพรหมมีรูปหรือไม่มีรูปนะเราละความเ,เ,เขาเรียกอะไรอะมานา้ถือตัวถือต,อตอนเนี่ยละได้ความฟุ้ง และอุทัศจาเราละได้และสุดท้ายถ้าเราละาอาวิชาความไม่รู้เกี่ยวกับชีวิตทั้งหมดได้เขาเรียกว่าเขาสมมติเรียกว่าพระอารหันต์ถ้ายังไม่ตายนะยังต้องเป็นไปตามดวง <c oughs> ผมยกตัวอย่างเช่นท่านมหาโมคคัลานะอัคารสา,าวกของพระเจ้าเนี่ย ท่านเป็นพระรหรันแต่ยังมีชีวิตอยู่ยังถูกโจรพบน่่มเลยเห็นไหมครับยังยังยัง,ย,งยังต้องเป็นไปตามดวงเหมือนกันนะแต่ค่อนข้างจะผืนดวงนะใช่ไหมหรือแม้กระทั่งพระองค์ุลิมานเนะี่ยฆ่าคนมาเกือบพันคนเนะี่ยตอนหลังมาเจอพระเจ้าแล้วขอบวชจนสําเร็จเป็นพระรหันออกไปบินทบาทในบู่บ้านยังโดนก้อนอิดก้นหินเหนะ็นไหมดวงยังให้ผลใช่ไหม อ,อ,อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นอารหันที่ยังไม่ทิ้งขันเนี่ยยังจะต้องถูกดวงไม่ดี่นงานได้แต่ถ้าเมื่อใดทิ้งขันนี้ขันห้าเนี่ยทิ้งไปแล้วไม่มีทั้งรูปและนามที่เขาสมมุติเรียกว่าอนุปาทิเศสนิพานเช่นพระพุทธเจ้าเป็นต้นพระโมคคัลลานะพระสารีบุตร หรือพระพุทธสาวกทั้งหลายพระอนุรุตพระ,ระอะไรต่างๆในพรงพุทธการพวกนี้เขาสมมุติเรียกเป็นเป็นอนุปาทิเศษน,นิพานนี่คือกลุ่มของผู้อยู่เหนือดวงถ้าย้อนกลับมาสู่อดีตท่านเหล่านี้เป็นใครก็เหมือนเรานี่แหละครับร้อนยังอาบนา้ําหิวยังกินข้าวง่วงยังนอนนั่นละเหมือนเราเลยท่านทําให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วเราเนี่ยเป็นใคร เราจะทําอย่างท่านได้ไหมน่าคิดครับผมฝากไว้ตรงนี้ผมขอจบการบรรยายวิธีอยู่เหนือดูทำอย่างนี้ครับขอบคุณครับ